สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส.คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอช ที วี ดอท ที วี และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ สำหรับวันนี้พบกับดิฉันเพ็ญพิชารุ่งเรืองเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ข่าวแรกวันนี้เริ่มต้นกันที่ข่าวของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพร่วมเสริมพลังอสม.ในการเสนอผลงานเพื่อคัดเลือกอสม.ดีเด่นระดับชาติ สาขาป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชน เมื่อเร็วๆนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพโดยศูนย์พัฒนาการสาธารณสุขมูลฐานภาคเหนือจังหวัดนครสวรรค์นำโดยนายอุทิศจิตเงินผู้อำนวยการศูนย์พร้อมคณะร่วมยินดีชื่นชมกับอสม.พัชรกมลพิลึก อสม.ดีเด่นภาคเหนือในการนำเสนอผลงานเพื่อคัดเลือกอสม.ดีเด่นระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชน โดยมีคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่จากภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และอสม.ร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือก ณ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยน้ำหอม อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ โดยอสม.พัชรกมลได้นำเสนอแนวคิดในการทำงานป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชนคือ สามต่อหนึ่งคอ ไม่ติด ไม่ตาย ไม่ตีตรา สร้างเครือข่าย และยึดคติการทำงานที่ว่า คนลาดยาวจะก้าวไปด้วยกันโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผลงานอันเป็นที่ประจักษ์นี้จะเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้อย่างดีเยี่ยม ส่งผลให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีสุขค่ะ สำหรับการลงพื้นที่ร่วมให้กำลังใจและเสริมพลังแก่อสม.ที่เข้ารับการคัดเลือกอสม.ดีเด่นระดับชาติ ยังมีอีกหลายสาขาและอีกหลายพื้นที่นะคะ สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook และเว็บไซต์ของศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ หนึ่งถึงสิบสอง และศูนย์พัฒนาการสาธารณสุขมูลฐานทั้ง ห้า แห่งค่ะ สำหรับกำหนดการจัดงานวันอสม.แห่งชาติประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคมค่ะ โดยจะมีพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่อสม.ดีเด่น ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ณ โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ข่าวต่อไปมาร่วมชื่นชมยินดีกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่สามารถพัฒนาการรักษาขั้นสูง ผ่าตัดมะเร็งได้ทุกระบบ ให้เคมีบำบัดได้ทุกโรค นายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีให้สัมภาษณ์ว่าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์พัฒนาระบบบริการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบครบวงจรผ่าตัดมะเร็งได้ทุกระบบรักษาด้วยเคมีบำบัดได้ทุกโรคและพัฒนาการให้ยาเคมีบำบัดในโรงพยาบาลใกล้บ้านโดยเน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางทำให้ผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดารเข้าถึงบริการได้สะดวกและทันเวลา ส่งผลให้ได้รับรางวัลศรีสว่างควัฒนะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทหน่วยงานสาธารณสุขดีเด่นระดับโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป นายแพทย์มนชัยกล่าวว่าผลงานเด่นทางด้านมะเร็งของโรงพยาบาลได้ดำเนินการภายใต้นโยบายมะเร็งรักษาได้ทุกที่ของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องการให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการรักษาในหน่วยบริการใกล้บ้านมีเป้าหมายในการพัฒนาการดูแลผู้ป่วยโดยเน้นการคัดกรองผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงการวินิจฉัยที่ถูกต้องการรักษาที่ได้มาตรฐานด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยและมีคุณภาพเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการของผู้ป่วยที่เน้นการบริการดูแลรักษาแบบครบวงจรโดยมีการพัฒนาการให้ยาเคมีบำบัดได้ทุกโรคร่วมกับการขยายเครือข่ายการให้ยาเคมีบำบัดไปสู่โรงพยาบาลใกล้บ้าน ด้านการรักษามะเร็งต่อมน้ำเหลืองในผู้ใหญ่สามารถลดอัตราการตายจากภาวะไข้จากเม็ดเลือดขาวต่ำภายหลังจากการรับเคมีบำบัดได้ไม่เกินร้อยละห้า พัฒนาศักยภาพการปลูกถ่ายไขกระดูกทั้งในเด็กและผู้ใหญ่และปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดโดยใช้เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดของตนเองปัจจุบันให้บริการปลูกถ่ายไขกระดูกแล้วจำนวน สี่สิบหก รายนอกจากนี้ยังพัฒนาการปลูกเซลล์ต้นกำเนิดในโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียได้ด้วยค่ะ ส่วนด้านการผ่าตัดมะเร็งท่อน้ำดีระหว่างปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ให้การผ่าตัดผู้ป่วยจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบหก ราย มีผู้ป่วยหลังผ่าตัดที่ไม่พบเซลล์มะเร็งหลงเหลือถึง สามร้อยสิบเอ็ด ราย ทำให้อัตราการรอดชีวิตสูงขึ้น และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงสาธารณสุขค่ะ แล้วมาพบกับรายการ สบส.คุยข่าวกันได้ใหม่ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส ที วี ดอท ที วี และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันเพ็ญพิชารุ่งเรืองพร้อมทีมงานขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ